ครับสวัสดีเพื่อนสมาชิกทุกท่านด้วยนะฮะกับผมจันป๊อกมอเกษตรกำแสนนะครับวันนี้นะครับขออนุญาตนะครับพอดีวัตถุมงคลอาจจะโดยทั่วๆไปก็ นะครับก็อย่างที่บอกนะฮะก็ มีเก่าๆอยู่ยังไม่ค่อยมีอะไรใหม่ๆนะครับส่วนวัตถุมงคลรุ่นแจก ทานบารมีอายุยืน99 ปีนะครับก็เนื้อเงินนะครับ ท่านใดสนใจนะครับเหรียญละ 5,000 บาทส่วนเนื้อทองแดงสีรุ้งนะครับองค์ละ 1,000 บาทท่านใดสนใจก็ติดต่อผมมาได้นะฮะอาจารย์ป๊อกมอเกษตรกำแสนนะครับ ID Line อย่างที่ผมได้ขึ้นให้เพื่อนสมาชิกไปนะครับ อันนี้วันนี้เนี่ยผมได้หยิบเหรียญกรรมการหนึ่งนะครับ มาให้เพื่อนสมาชิกได้ชมได้ดูแล้วก็ดูตำหนินะครับว่าเราจะดูอย่างไรเพราะว่ามีเพื่อนสมาชิกเนี่ยถามกันมาเยอะนะครับดังนั้นเนี่ยวันนี้ผมเลยหยิบเหรียญ กรรมการหนึ่งนะครับมาให้เพื่อนสมาชิกได้ชมแล้วก็เมื่อเพื่อนสมาชิกชมไปแล้วเนี่ย แล้วก็เพื่อนสมาชิกลองหยิบเหรียญของตัวเองดูนะครับว่าที่เรามีอยู่เนี่ยเป็นอย่างนั้นหรือไม่นะครับถ้าไม่ได้อย่างที่ผมได้กล่าวไว้แสดงว่าของเพื่อนสมาชิกไม่แท้แล้วนะครับ เดี๋ยวเพื่อนสมาชิกก็ลองไปชมกันแล้วกันครับเดี๋ยวดูก่อนนะครับวันนี้ผมหยิบจากเหรียญ ในชุดทองคำนะ number 3มาให้เพื่อนสมาชิกได้ชมก็จะมีเนื้อเงินนวะ อันปาก้า ฝาบาทแล้วก็เนื้อทองแดงนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันครับผม สำหรับวันนี้นะครับก็ขออนุญาตชี้แนะนะครับเหรียญกรรมการหนึ่งให้กับเพื่อนสมาชิกแล้วกันนะฮะเหรียญกรรมการหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นเนื้อเงินนะฮะ เดี๋ยวเนื้ออื่นค่อยว่ากันแล้วเดี๋ยวได้เพื่อนสมาชิกได้ดูตำหนิของเหรียญด้วยนะครับ ผมให้เพื่อนสมาชิกได้ชม เหรียญคร่าวๆก่อนแล้วกันสังเกตว่าเหรียญนี่จะออกสไตล์มันๆนะฮะ อันนี้ผมไม่ได้ใช้แสงอะไรเลยนะแสงไฟธรรมดาพอนะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปส่องจากกล้อง 3000X อีกทีหนึ่งนะครับ นี่ อันนี้เป็น เนื้อเงินนะฮะเนื้อเงินธรรมดาก็ไม่ได้มีการเจาะหูนะฮะ ไม่มีการเจาะรูหูนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในชุดทองคำนะฮะ number 3นะครับอันนี้ number 3นะครับในชุดทองคำ number 3นะอุ้ย เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนสมาชิกได้ชม ชุดทองคำ number 3นะครับเห็นอย่างนี้เราอาจจะมองยากนะฮะเพื่อนสมาชิกนะครับแต่ให้สังเกตผิวพรรณของเหรียญก่อนนะครับอันนี้จะเป็นเนื้อเงินนะครับ แล้วก็เนื้อนวะนะครับนี่เนื้อนวะนะครับ อันนี้เนื้อนวะนะครับในชุดทองคำนะฮะ number 3นะฮะนวะอันปาก้านะครับเนื้ออันปาก้านะครับ เนื้ออันปาก้านี้คล้ายๆเนื้อเงินนะ คล้ายๆเนื้อเงินนะครับ แล้วก็จะมีเนื้อฝาบาทแล้วก็เนื้อทองแดง นะครับเนื้อฝาบาทแล้วก็เนื้อทองแดงนะครับ แล้วก็เนื้อทองแดง ก็เดี๋ยวชี้ตำหนิให้เพื่อนสมาชิกได้ชมนะครับว่าหลักการดูยังไงจริงๆแล้วเราดูโค้ดดูว่าหลวงปู่เนี่ยนะมีชีวิตชีวามีเลือดเนื้ออย่างไรเนี่ยเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวผมส่องจากกล้อง 3x ให้เพื่อนสมาชิกชมแล้วก็ให้เพื่อนสมาชิกดูที่โค้ดนะครับโค้ดมีอะไรที่ บ่งบอกได้นะครับมีตำหนิตรง ตัวเส้นผอพึ่งใต้ฐานตัวผอพึ่ง นะครับเดี๋ยวเพื่อนสมาชิกได้เห็นแล้วกันนะครับ ไปชมจากกล้อง 3x ดีกว่า ก็อยากให้เพื่อนสมาชิกนะฮะมาดู ทีละส่วนของเหรียญ กรรมการแล้วกันนะครับถ้ากรรมการเนื้อเงินเนี่ยก็ เรามาดูที่หูเหรียญก่อนนะครับกรรมการเนื้อเงิน เนื้อ ทองแดงฝาบาทนวะอะไรพวกนี้ในเนื้อกรรมการเนี่ยจะไม่มีการเจาะที่รูหูนะครับนะฮะจะไม่มีการเจาะที่รูหูทีนี้ผมอยากให้เพื่อนสมาชิกเนี่ยมาชมเหรียญ เนื้อหาของเหรียญแล้วกันนะครับสิ่งที่อยากให้เพื่อนสมาชิก มีภูมิคุ้มกันในการที่จะดูของเก๊แท้เนี่ยนะครับก็ให้เพื่อนสมาชิกดูที่ตัวหนังสือแล้วกัน ตัวหนังสือเนี่ยจะเป็น มันไม่เรียบอ่ะมันจะเป็นบุ๋มๆอ่ะ มันเหมือนกับเราทำให้เป็นบุ๋มแปะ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 เงี้ยครับมันจะไม่เรียบเพื่อนสมาชิกจะเห็นว่านะฮะตัวหนังสือเนี่ยจะไม่เรียบข้างบนเนี่ยจะไม่เรียบนะครับ จะเหมือนกับเป็น อะไรที่มันแปะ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 ให้มันเกิดการ นูนเว้าแบบไม่เรียบแล้วกันที่ผมก็เรียกไม่ถูกนะครับมันจะเกิดการไม่เรียบในตัวหนังสือนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาตัวหนังสือไม่เรียบเนี่ยเพื่อนสมาชิกก็ทำไมฮะสามารถที่จะพิจารณาได้นะครับ ตัวหนังสือนี่จะไม่เรียบนะครับนี่ ผมให้เพื่อนสมาชิกชมที่ตัวหนังสือก่อน แล้วก็ประการที่สองก็คือเพื่อนสมาชิกจะเห็นว่า เส้น เส้นขนแมวเส้นความเป็นเงินเนี่ยโอ้โหเยอะมาก ผิวมากเลยนะครับ เส้นความเป็นเงินนี่จะเยอะมาก แล้วก็มาดูที่หน้าตาขององค์หลวงปู่นะครับหน้าตาองค์หลวงปู่นี่จะบอกไว้เลยว่าชัดเจนอย่างนี้ด้วยกันนะฮะชัดเจนนะครับ แต่ตัวที่ผมอยากให้เพื่อนสมาชิกดูนะของปลอมมันยังไม่ค่อย ไอ้นั่นก็คือจริงๆใบหน้าเนี่ยของปลอมมันยังไม่อิ่มเอิบนะ แต่สิ่งหนึ่งที่ของปลอมมันไม่ค่อยได้เนี่ยก็อย่างเช่น ผมให้จุดหลักๆก็คือตัว แขนแล้วกันตรงแขนแล้วกันนะฮะ ตรงแขนหลวงปู่นะครับอันนี้จริงๆแล้วเรามีถ้าท่านใดดู ของจริงประจำเนี่ยผิวเขาจะออกแบบมันๆนะครับ ผิวเหรียญเนี่ยจะมันๆแล้วก็ ตัวย้ำจุดย้ำเนี่ยผมคงต้องมาให้เพื่อนสมาชิกได้ฝึกดูก็คือตรงนี้ รุ่นนี้เป็นรุ่นเดียวนะครับเป็นเหรียญรุ่นเดียวที่องค์หลวงปู่เนี่ยมีเลือดเนื้อ มีเลือดเนื้อตรงนี้คือเส้นเลือดนี่ครับเส้นเลือดต้องเป็นแบบธรรมชาติจริงๆ เหมือนกับเราไปเล่นเราไปออกกำลังกายแล้ว ออกกำลังกายหนักๆเนี่ยหัวใจมีการทำงานสูบฉีดนะครับ ปริมาณ การเต้นของหัวใจมากขึ้นเนี่ยนะครับเส้นเลือดก็จะปูดขึ้นมาอย่างเงี้ยครับเนี่ยฮะตรงแขนหลวงปู่เนี่ยเส้นเลือดจะปูดขึ้นมา ปูดแบบธรรมชาติ ผมบอกไว้เลยนะฮะปูดแบบธรรมชาติมากเหมือนกับโอ้โหเหมือนธรรมชาติจริงๆเหมือนหลวงปู่มีชีวิตชีวามีเลือดเนื้อจริงๆนะฮะตรงเนี้ยคือสิ่งสำคัญ นะครับตรงเนี้ยคือสิ่งสำคัญที่เพื่อนสมาชิกจะต้องมาศึกษาแล้วก็ดูนะครับตรงนี้เลยนะครับและเพื่อนสมาชิกจะปลอดภัยนะครับรุ่นนี้เนื่องจากว่ารุ่นนี้มีเก๊เยอะบอกไว้เลยครับมีเก๊เยอะมากนะครับก็ให้เพื่อนสมาชิกดูที่นี่ นะครับดูที่ แขนหลวงปู่นะครับจะสังเกตว่ามีเส้นเลือดเห็นไหมฮะเส้นเลือดวิ่ง นะครับ แล้วก็เส้นเลือดเนี่ยเป็นธรรมชาติปูดแบบธรรมชาติมากนะครับปูดแบบธรรมชาติเลยเพื่อนสมาชิกนะทั้งสองข้างนะครับ ข้างนี้ก็เหมือนกันนี่ครับเห็นไหมฮะ เนี่ยเส้นเลือดหลวงปู่ปั๊บเนี่ยครับผิวไหวแบบธรรมชาติมากนะครับ นะครับนี่คือเส้นเลือดขององค์หลวงปู่นะครับ รุ่นนี้สร้างมาเนี่ยหลวงปู่มีเลือดเนื้อนะผมบอกไว้ก่อน นะครับแล้วก็ นี่ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยของปลอม ยังทำไม่ได้ก็ตรงเส้นเลือดเนื้อนะครับตรงอื่นนี่ก็อาจจะพอได้นะครับ วัดประชาราษฎร์บำรุงนะครับ นะวัดประชาราษฎร์บำรุงเนี่ยสังเกตว่าตัวหนังสือจะไม่เรียบเห็นไหมฮะ หนังสือจะไม่เรียบหรอกครับ นะครับ แต่ถ้าเกิดเพื่อนสมาชิก เช่ามาแล้วนี่นะครับเช่ามาแล้วโอ้บางท่านบอกโอ้โหเช่ามานานมากเลยนะครับ การต่อโค้ดนะโค้ดเป็นอย่างไรนะ โดยเฉพาะตัวโค้ดเนี่ยไอ้ที่มันเป็น9โค้ดเนี่ย9โค้ดเนี่ยบอกไว้เลยว่าเก๊ 99.99 แล้วกัน มาดูโค้ดนะฮะนี่ฮะโค้ด ของปลอมกับของจริงนะจะมีความต่างกันอยู่แล้ว นะครับอันนี้คือโค้ดของจริง นะโค้ดของจริงจะตัวผอพึ่งจะเป็นอย่างเงี้ย เผอิญผมไม่มีของปลอมมาเปรียบเทียบให้เพื่อนสมาชิกได้เห็นนะครับนะก็อยากให้เพื่อนสมาชิกเห็นตัวผอพึ่งนะครับ แล้วก็การเขาเรียกอะไรจักตรงเนี้ย นะครับ ก็ต้องมองให้ชินตามองฟอนต์ให้ชินตาแล้วกันก็จะช่วยเพื่อนสมาชิกได้นะครับฟอนต์พวกนี้นะครับฟอนต์ตัวหนังสือนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมให้เดี๋ยวดูด้านหลังก่อนแล้วเดี๋ยวผมเอาเหรียญ เนื้อเงินรุ่นอื่นมาไอ้โทษเนื้อเงินรุ่นนี้แต่ว่าเป็นในชุดทองคำให้เพื่อนสมาชิกได้ชมแล้วกันครับ นี่ ตัวหนังสือจะสังเกตนะฮะ อันนี้ตัวยันตัวอะไรนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมให้เพื่อนสมาชิกชมจาก เหรียญ กรรมการเหมือนกันนะครับเนื้อเงินเหมือนกัน เดี๋ยวนะขออนุญาตซูมก่อน เนื่องจากว่าเหรียญนี้อาจจะอยู่ใน กรอบพลาสติกนะครับอาจจะทำให้เราดูยากนิดหนึ่งผมพาเพื่อนสมาชิกมาชมตรงแขนหลวงปู่แล้วกันครับนี่แขนหลวงปู่ครับ จะสังเกตว่า อันนี้ในชุดทองคำนะฮะ แขนหลวงปู่เนี่ยเห็นไหมฮะจะมีเลือดเนื้อนะครับมีเส้นเลือดเห็นไหมฮะ นี่เส้นเลือดหลวงปู่นะครับ แล้วก็ อีกข้างหนึ่ง นี่อีกข้างหนึ่งครับนี่ นะครับเพื่อนสมาชิกก็อาจจะหยิบเหรียญที่เรามีอยู่เนี่ยลองมาพิจารณาดูว่ามีตรงนี้หรือไม่ นะครับนะถ้าไม่มีก็เก๊เลยผมบอกไว้เลยครับไม่มีก็เก๊เลยส่วนอันนี้จะเป็นโค้ด มี3โค้ดนะฮะเพราะว่าอยู่ในชุดทองคำนะครับสังเกตฟอนต์นะฮะ ถ้าเราสังเกตฟอนต์ดีๆฟอนต์ผอพึ่ง สังเกตตรงนี้ดีๆ มันจะมีจุดตายตัวนะฮะตัวผอพึ่งเนี่ย ปั๊บมันจะมีตรงนี้นี่นะครับ สังเกตนิดๆนะฮะผมให้ข้อสังเกตนิดๆนะครับ นะฮะการที่ บอก ข้อตำหนิมากเท่าไหร่นะครับของปลอมก็พยายามที่จะ สร้างมามากเท่านั้นอันนี้ผมบอกตรงนะครับ ผมบอกตรงเลยว่า คือการชี้ตำหนิมากเท่าไหร่ นะครับของปลอมมันก็จะพยายามที่จะสร้างมามากเท่านั้น นะครับก็สังเกตฟอนต์แล้วกันนะครับสังเกตฟอนต์แล้วกันถ้าเพื่อนสมาชิกสังเกตฟอนต์แล้วเพื่อนสมาชิกก็จะปลอดภัยผมให้เพื่อนสมาชิกได้ชมนะครับ อันนี้ผมซูมแบบ 3,000x เลยนะนี่ นะครับเพื่อนสมาชิกปลอดภัยแน่นอน นะครับผมก็ เอาจากชุดทองคำนะฮะหลายๆเนื้อแล้วกันมาให้เพื่อนสมาชิกนะครับอันนี้ก็จะเป็นเนื้อ นวะนะฮะเนื้อนวะ เดี๋ยวผมให้ดูที่ โค้ดแล้วกัน นะครับ ผมขออนุญาตให้ดูที่โค้ดแล้วกัน โค้ดมันตัวบ่งบอกอยู่แล้ว เนี่ยฮะตัวบ่งบอกอยู่แล้วเพื่อนสมาชิกจะสังเกตนะฮะที่ผมวงเนี่ย นะครับจะมีต้อยติ่งอยู่เห็นไหมฮะ นะครับเพื่อนสมาชิกก็ลองสังเกตดูนะฮะจริงๆแล้วเรามีหลักการในการดูนะฮะแต่ถ้าเรา จะเช่าหาบูชาเนี่ยผมก็แนะนำนะฮะ หาผู้รู้แล้วเราจะรอด อันนี้ผมพูดจริงนะฮะหาผู้รู้แล้วเราจะรอดครับ นะครับหาผู้รู้แล้วเราจะรอด นะครับเนี่ยครับ สังเกตนะฮะสังเกตฟอนต์สังเกตอะไรก็แล้วแต่อ้าวมาดูเลือดเนื้อหลวงปู่มีเลือดเนื้อจริงไหม นะครับทุกเนื้อต้องเหมือนกันหมดนะฮะเพื่อนสมาชิก นะครับหลวงปู่ต้องมีเลือดเนื้อทั้งหมดเห็นไหมครับ เส้นเลือดนะครับนี่ พอดีอาจจะอยู่ในกรอบพลาสติกหน่อยทำให้เพื่อนสมาชิกอาจจะรำคาญนิดนึงอะไรของมึงวะแหม ไม่ชัดไม่อะไรเลยเดี๋ยวขยับไปขยับมาอันนี้ต้องกราบขออภัยด้วย นะครับถ้าเหรียญเพียวๆเนี่ยไม่มีปัญหาแล้วครับนะครับอันนี้สังเกตดูให้ดีนะครับเพื่อนสมาชิกอันนี้ก็จะรอดไปนะครับมีเส้นเลือดอย่างนี้นะครับอันนี้ผมก็ให้ดูหลายๆเนื้อแล้วกัน นะครับก็เพื่อสมาชิกนั่นแหละ อันนี้ก็จะเป็นเนื้อทองแดงเนื้อทองแดง เนื้อทองแดงนะครับสังเกตนะครับนี่ อันนี้ก็ซูมให้เพื่อนสมาชิกสุดๆเลยเห็นไหม เนี่ยสังเกตนะครับเนื้อทองแดงทุกเนื้อต้องเหมือนกันนะจ๊ะมีตำหนิเหมือนกันนะจ๊ะไม่มีนี่ไม่ได้เลยเห็นไหมฮะไม่มีนี่ไม่ได้นะครับโค้ดก็ต้องมีโค้ดตัวเดียวกันนะ โค้ดจะเป็นคนละโค้ดบ่ได้นะฮะ นี่ใช่ไหมสังเกต นะครับผมให้ข้อสังเกตกับเพื่อนสมาชิกไปเนี่ยเพื่อนสมาชิกก็ลองไปพิจารณาดูนะครับแล้วก็ ลองหยิบของเรามา แล้วเพื่อนสมาชิกก็ลองมาดูที่เฮ้ย เป็นอย่างนี้ไหมนะครับไม่แน่ใจ ผมบอกมาเลยเอามาถามดีกว่าแล้วเราจะปลอดภัยนะครับ อันนี้ก็คือ ในชุด รุ่น กรรมการหนึ่งนะครับกรรมการหนึ่งนะกันปี52นะครับเป็นเหรียญที่มีการทดสอบพุทธคุณกันนะครับ เป็นอย่างไรครับเพื่อนสมาชิกหลังจากที่ได้ชมไปแล้วนี่นะครับไอ้ที่เราแขวนอยู่เนี่ยแท้หรือไม่แท้หรือเราโดนไปแล้วโดยเฉพาะ9โค้ดนะฮะ ซ้าย3ขวา3ข้างล่าง3 99.99 ที่เจอมาคือเก๊ทุกเหรียญนะครับของเพื่อนสมาชิกเป็นอย่างนั้นหรือไม่นะครับใครที่มี9โค้ดลองหยิบมาส่องดูแล้วกันนะครับว่าแท้หรือไม่แท้ นะครับศึกษาก่อนและสะสมเพื่อนสมาชิกจะ ปลอดภัยนะครับอันนี้ผมย้ำเลย นะครับแต่ถ้าศึกษาแล้วยังไม่รู้ยังไม่เข้าใจ หาผู้รู้ นะครับเช่าจากผู้รู้อย่าคิดว่าแพงครับ อันนี้หมูจริง นะครับอย่าคิดว่าแพงเดี๋ยวจะเข้าคำโบราณครับนะคำโบราณ นะครับ นะครับ บางทีเพื่อนสมาชิกมองอู้แพงแพงแต่เราไปซื้อไปเช่าจากของปลอมมาเนี่ยหลายๆเหรียญมันก็คือโคตรแพงของเรานะครับ <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยผมบอกไว้เลยครับไม่มั่นใจถามผู้รู้ศึกษาจากผู้รู้ ถ้ายังไม่เก่งอยากจะได้ไว้ใช้ หาผู้รู้และเช่าจากผู้รู้อันนี้เราจะปลอดภัยนะครับเพราะว่าเขาจะมีรับประกันอยู่แล้วนะครับประกันแท้ตลอดชาติไม่มีวันหมดอายุเนี่ยอย่างผมเนี่ยผมประกันแท้ตลอดชาติไม่มีวันหมดอายุเพราะฉะนั้นเพื่อนสมาชิกก็ปลอดภัยได้นะครับนะถ้าสนใจก็อย่างที่บอกครับ ทักมาที่ ID Line แล้วกันนะครับส่วนเหรียญกรรมการในชุดทองคำนะครับอันนี้นำเบอร์3นะครับอันนี้ก็บอกตรงก็ยังไม่ได้เปิดให้เพื่อนสมาชิกเช่าหาบูชานะครับแต่ก็เปิดเฉพาะเนื้อเงินเปิดไว้ที่องค์ละ 4,000 บาทท่านใดสนใจนะครับผมก็ไม่ได้มีเยอะนะมีแค่องค์เดียวท่านใดสนใจก็ติดต่อมาแล้วกันนะครับวันนี้กับผมอาจารย์ป๊อปมอเกษตรกำแสงขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามแล้วก็พยายามจะทำคลิปดีๆให้กับเพื่อนสมาชิกเพื่อเพื่อนสมาชิกจะได้ปลอดภัยจากของปลอมครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ